เอาใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดูนี่ อันน้อยๆ นี่เด้ เอาเก็บใส่หั่น เก็บลงทางนี้ เห็นรถเด้อ พูดบ่ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้ เหยียบเบิ่ง เหยียบพังเบิด พุ้นไปเอากล่องเก่าพุ้นน่ะ ใส่ได้อยู่บ่ โอ้ มันเก่งเตือเนี่ย เพิ่นน่ะ ให้เอื้อยหญิงเบิ่งเด้อ เฮ็ดให้เอื้อยหญิงเบิ่งว่าแม่ <laughs> เฮ็ดจั่งใด เอาลงใหม่ ค่อยๆ มันยาวกว่าก็ต้องใส่แบบค่อยๆ อย่าไปทิ่ม เอามา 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 เอามาพี้ เอามาใส่พี้ เออ แหม กิ่งถิ่มแล้ว เอามาเลย ไปเอามาเลย
เอา ข้าวปั้น พี่เอามาแล้ว ยัง เอ๊ะ กินยังอ่ะ น่ากินยังอ่ะ
ไปจับ จกออกเลย คนกินอีหยังล่ะหญิง
ไม่จับ มา ลง